หลายคนสงสัยทำไมช่วงนี้พี่แมงมุมไม่พากย์คลิปเลย เอาจริงๆนะแกมันมีน้องๆบางส่วนบอกว่าไม่ชอบให้พี่พูดคำว่าเปรี้ยวหรอมั่นหรอเลยทำไมพี่ต้องพูดแบบนั้นด้วย มันดูเหมือนพี่ไปว่าคนในคลิปเลยอะไรแบบเนี้ยแก พี่ก็เลยอยากจะออกมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟัง สิ่งที่พี่พากย์หรือพูดออกไปในคลิป ไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครเลยนะแก มันเป็นเพียง character ของพี่ พี่คิดแค่ว่าการพูดการพากย์ของพี่เพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นเอง เจตนาและเป้าหมายจริง ๆ ของพี่ก็คืออยากให้คนดูดูคลิปพี่แล้วรู้สึกสนุก ดูแล้วไม่น่าเบื่อ แล้วอีกอย่างพี่ก็มองว่าคำว่ามั่นหรอเปรี้ยวหรอเนี่ย มันไม่ใช่คำด่าหรือคำพูดรุนแรงอะไรเลยนะแก คำว่ามั่นก็ย่อมาจากคำว่ามั่นใจนั่นแหละแก ส่วนคำว่าเปรี้ยว ก็เป็นคำที่ความหมายไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่ feel แบบพูดให้รู้สึก joy ๆไปกับคลิปแค่นั้นเอง แต่พี่ก็เข้าใจว่าบางคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีในคำพูดของพี่ พี่ก็ขอโทษด้วยนะแก แต่ว่าพี่ก็ได้อธิบายไปในคลิปนี้แล้วเนาะ หวังว่าหลายคนจะเข้าใจนะ บางคนอาจจะกำลังเครียดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือเรื่องงานที่ทำอยู่ หรือไม่ว่าจะไม่สบายใจหรือเครียดเรื่องไหนก็ตาม ถ้าพวกเขาได้มาเห็นคลิปที่พี่ทำพวกเขาอาจจะผ่อนคลายลงก็ได้ บางคนที่มาเม้นแบบนี้เยอะเลย แบบกำลังเครียดๆอยู่มาดูคลิปพี่แนนคือ enjoy มาก พี่ก็รู้สึกโอเค ใจฟูมีแรงผลักดันในการทำคลิปต่อไป ถ้าจะให้พี่เลิกพากย์คลิป หรือเลิกทำคลิปแนวนี้ไปเลย มันก็คงไม่ได้เนาะ เพราะหลายคนเขาก็ชอบและรอดูคลิปแนวนี้พี่อยู่ ก็เลยอยากให้หลาย ๆ คนเข้าใจพี่ด้วยนะ แล้วก็พี่ฝากทุกคนไปโหวต Free Fire Idol ให้พี่ด้วยนะคะ แค่พิมพ์ค้นหาหมายเลข 7 ตัวเดียวก็ขึ้นของพี่แล้วนะ หรือไม่ก็เลื่อนดูตรงตารางอันดับตอนนี้พี่อยู่อันดับที่ 14 แล้วค่ะ ส่วนใครที่ยังโหวตไม่เป็น พี่ก็สอนโหวตในคลิปปักหมุดคลิปแรกแล้วนะ ไปดูกันได้เด้อ พี่ขอฝากความฝันของพี่ไว้กับทุกคนนะคะ